ครับสวัสดีครับผมนะครับผู้การกิจนะครับ MG รุ่งเจริญบางนากม 26 นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทดสอบรถคันนี้เจ้า All New MG5 ว่า ความแรงมันจะขนาดไหนไปเลยครับ โอเคครับ MG5 ครับคันนี้ MG5 ไม่เทอร์โบนะครับเครื่อง 1,500 วันนี้ผมจะพารีวิวครับ ว่า MG5 คันนี้จะแรงขนาดไหน ใครที่บอกว่า MG5 ไม่แรง ผมก็มองว่าเครื่องมัน 1,500 มันก็ไม่น่าแรงแต่เดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับ top speed จะไปได้ไกลขนาดไหนแรงขนาดไหนกำลังมา torque มาขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมจะลองให้ดูครับไป เข้าโค้งเดี๋ยวชะลอก่อนนะครับ MG5 เครื่องไม่แรง นะครับใส่ แป๊บนึงครับ โอ้โห โอ้โห ดูสิครับดูสิครับดูสิครับเดี๋ยวถึง108กันครับ คนถ่ายกลัวแล้วครับคนถ่ายกลัวแล้วโอเคครับเป็นไงครับ เครื่อง 1,500 ครับเมื่อกี้ เราวิ่งกันที่180อันนี้ถนนข้างหน้ามันมีรถด้วยผมก็เลยไม่กล้าไปแซงมากแล้วผมก็ให้คนถือกล้องให้นะครับ นี่เป็นแมนนวลคนถือให้อยากจะอ่านในเรื่องของความเร็วดูว่าวันนี้คุณออก MG5 คุณไม่ต้องลังเลหรือว่ามันจะไม่แรงคือบางคนบอกว่ามันอืดเหมือน ZS ไม่จริงครับผมการันตีวันนี้คุณมาลองเลยแรงกว่า ZS แน่นอน นะครับที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะฮะ torque ดีกว่าเนื่องจากน้ำหนักมันเบากว่า นะครับก็ อยากการันตีให้เลยว่า สายซิ่งไม่ควรพลาดนะครับ ไป